สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับ
ครับ
ครับ
ในค่ำคืนนี้นะครับ 3 ทุ่ม 40 นาทีพอดีนะครับก็เท่าที่เห็นจากข่าววันนี้แล้วก็ดูในกระแสของโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วนะครับวันนี้ข่าวคราวต่างๆก็ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะฮะโดยเฉพาะยิ่งก็เมื่อสักครู่นี้เห็นจากโปรยข่าวแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราเลยติดแท็กนะฮะลิเวอร์พูลนะฮะ
ลิเวอร์พูลเขาวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันเหรอ
ใช่ก็มีวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะฮะ
เหรอ
เมื่อวานก็เป็นข่าวใหญ่มาแล้วเอาลิเวอร์พูลเหรอเนี่ย
เอาลิเวอร์พูลเมื่อวานไม่ได้ติดแท็กลิเวอร์พูลนี่
ไม่เมื่อวานคุณธีระบอกข่าวใหญ่สุด
แต่ก็ไม่ได้ติดแท็กวันนี้ต้องติดแท็กไง
ข่าวเนี้ย ติดแท็กเลยเหรอ
ใช่ใช่เมื่อวานนี้เจอพลเมืองดีเบียด
ติดแท็กลิเวอร์พูล พลเมืองดี
พลเมืองดีเบียดตกขอบเลย
แล้วถ้าแฟนแมนยูส่ง SMS เข้ามาคุยข่าวเนี่ยจะทำนองไหนเนี่ย
อ้าวก็แล้วแต่เขาสิ
แล้วแต่เขา
ก็แล้วแต่เขานะฮะเพราะวันนี้มีแต่ข่าวลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลโอ้โห ผมเห็นเพิ่งมีข่าวน้าเหลิมเนี่ยโผล่มาแป๊บนึง
เหรอ
ใช่
แต่ดังมากนะ
ดังมากนะฮะ
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหึ่มเลย
ใช่ดูเผินๆนึกว่าแบบ เป็นลิเวอร์พูลเพราะว่าเห็น หน้าแดงๆ เห็นหน้าแดงๆเฮ้ย นี่มันสาวกลิเวอร์พูลเปล่าวะเอ๊ะไม่ใช่อ๋อนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่ใช่ นี่อีกเรื่องหนึ่ง
นะฮะเอาวันนี้ก็ไฮไลท์สำคัญนะฮะก็แน่นอนนะครับเมื่อทีมฟุตบอลชั้นนำของโลกมาเมืองไทยนะครับดูเหมือนว่าทุกทีมก็จะรู้นะครับว่าศูนย์รวมมาเป็นที่รักของคนไทยนั้นอยู่ที่ไหนนะครับวันนี้จุดศูนย์กลางข่าวใหญ่ในข่าวลิเวอร์พูลนั้นก็อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับศาลาศิริราช100
ใช่ครับ ครับ
ปีครับ สตีเฟนเจอราร์ดนะครับกัปตันทีมหงแดงลิเวอร์พูลแล้วดูสิฮะโอ้โห นี่เยอะกว่าทุกทีมที่มานะฮะ เยอะกว่าทุกทีมที่มาหมายถึงว่าแฟนๆนะฮะไปรออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ใช่ฮะ
อย่างมหึมาเลยนะฮะ เยอะมากนะครับ แล้วก็นอกจากนี่นะครับก็ยังมีเบรนดัน ร็อดเจอร์นะครับ
ครับ
ออกเสียงยากมากนะผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลคนนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แบรนดอนด้วยนะฮะ
เบรนดอน
ใช่เบรนเดนนะฮะ
ก็ผมแนะนำเรียกโรเจอร์แล้วกัน
ร็อดเจอร์ แล้วกัน เจอก็ได้
โรเจอร์เถอะ
นี่นะฮะและเป็นช่วงเวลาสำคัญนะคุณเอียนอายนะฮะกรรมการผู้จัดการของทางสโมสรนะฮะ
ใช่ฮะ
นี่ให้ดูบรรยากาศนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ทางเจ้าหน้าที่ของทางสำนักพระราชวังก็จะแนะนำนะครับว่าโอเคต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นแล้วนะที่ทางด้านของ สตีเฟนเจอราร์ดก็เป็นตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและถวายพระพรนะครับดอกไม้ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ นี่ฮะแล้วก็ มาถ่ายรูปนะครับ นี่ อยู่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ใช่ครับ วันนี้แฟนๆของลิเวอร์พูลไปเต็มเลย
และ ทางด้านของ สโมสรลิเวอร์พูลยังได้นอกจากทูลเกล้าถวายพานดอกไม้แล้วนะครับก็มีเสื้อแข่งขันประจำฤดูกาลใหม่นะฮะ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับปักข้อความว่า Bangkok 2013 นะครับและมีลายเซ็นของเจอราร์ดมีลายเซ็นของโรเจอร์นะฮะ มีด้วยนะฮะ นี่ 2013 ชัดเจนนะว่าตัวนี้ได้มาตอนที่มาแข่งขันนะครับ Liverpool FC Tour 2013 Thailand Present by Standard Charter นะครับระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมชาติไทยชุด 4 เกมโอ้โห
ครับ
แฟนๆเขาเยอะจริงๆต้องยอมรับนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็วันนี้ใครที่ รู้กำหนดการของ ทางสโมสรนะครับ ก็จะไปดักที่โรงพยาบาลศิริราชผมเห็นบางคนนะเขาเล่า ในเพจของลิเวอร์พูล โอ้โห
ว่า
เมื่อคืนไม่ได้นอน มารอตั้งแต่เช้าอ่ะ
โอ้โห
มารออยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่เช้านะฮะ
จองที่
จองที่ด้วยแล้วก็ตอนนั้นกำหนดการก็ยังไม่ออกว่าเขาจะมากี่โมงไง
ใช่
ครับ
รอเช้าก่อนเลย นะ
ใช่ฮะ
ส่วนนี้ภาพนี้ก็ช่วงบ่ายๆนะฮะที่พลาซ่าแอทธินีนะฮะเบรนดอน ร็อดเจอร์นะฮะพร้อมกับเอียน อายร์กรรมการผู้จัดการของสโมสรลิเวอร์พูลแถลงข่าวความพร้อมของทีมก่อนที่จะลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยชุดซีเกมในวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งร็อดเจอร์เนี่ยบอกว่าการเดินทางมาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยครั้งนี้ ทั้งคณะเหนื่อยกันพอสมควรนะฮะแต่พอเห็นแฟนบอลหงแดงจำนวนมากทำให้ทุกคนมีกำลังใจเป็นอย่างมากหวังจะทำผลงานให้ดีเกมอุ่นเครื่องวันอาทิตย์นี้เราจะเน้นการทดสอบนักเตะในทีมแต่จะมีบางคนที่จะได้เล่นจนครบทั้งเกม
อืม
ไม่มีการเปลี่ยนตัวออกมากมายเหมือนนัดที่ผ่านมาเพราะมันมีผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะพอสมควรส่วนหลุยส์
อืม
ซัวเรสจะลงสนามแน่นอนแต่ไม่รับประกันว่าจะลงตอนไหน
อ่า
นี่นะครับ แล้วก็พูดถึงการเตรียมทีมสำหรับฤดูกาลหน้านะฮะเขาเตรียมมาตั้งแต่ต้นปีนะฮะ
ครับ
ซึ่งฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็มุ่งมั่นมากนะครับ ช่วงที่ผ่านมาก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องความฟิตของนักเตะนะฮะ ฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยนะไอ้วันอาทิตย์ถ้าเป็นไปอย่างที่ร็อเจอร์บอกก็คือว่าโอ้โหจะไม่เปลี่ยนตัวเยอะจะไม่เปลี่ยนตัวเยอะแยะมากมายจนกระทั่งเสียรูปเกม
ครับ
นี่
นี่ฮะ ก็คงจะลงกันได้อย่างทั่วถึงนะผมว่านะส่วนหนึ่งแล้วก็หลุยส์ ซัวเรสและนี่นะฮะร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับ ร็อบบี้ฟาวเลอร์กับทางด้านของดิทมาฮามันนะฮะอีกหนึ่งตำนานของนักเตะลิเวอร์พูลก็เดินทางมาสอนเด็กๆนะครับที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพญาไทครับ
ครับ
นี่ฮะตอนเย็นนะครับ ตอนที่ร็อบบี้ฟาวเลอร์เล่นอยู่กับลิเวอร์พูลก็ศูนย์หน้าหมายเลข9นะครับ นี่ฮะมีนักเรียนมีผู้ปกครองมาเข้าร่วมกิจกรรมนะฮะอย่างแน่นขนาดเลยดูนะฮะ สอนอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้เสียงนะฮะปรบมือให้เสียงนะครับ เพราะน้องๆก็เป็นน้องๆพิการทางสายตานะครับฉะนั้นลูกฟุตบอลก็จะเป็นลูกฟุตบอลพิเศษ ที่มีเสียงนะฮะ
ครับ
อืม
นี่ฮะ นี่โอ้ เป็นภาพที่น่ารักมากนะฮะ
ใช่ฮะ
เป็นภาพที่อบอุ่นและน่ารักมากๆนะฮะ คือสโมสรฟุตบอลในต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับกิจกรรมเพื่อการกุศลแบบนี้มากนะทั้งในบ้านเขาแล้วก็ยิ่งถ้าเกิดเดินทางไปที่อื่นเนี่ยเขาจะยิ่งเน้นมาก
อืมอืมครับ
นะอันนี้ก็เป็นแบบอย่างของสโมสรกีฬาในบ้านเราด้วยนะฮะ
ครับ
ซึ่งควรจะมีกิจกรรมแบบนี้เด่นชัด
ครับ
คืนให้กับสังคม
อืม
ของเมืองนอกเนี่ยเขาชัดมาก
อืมอืม
นอกจากทำเป็นทีมแล้วบางคนนักฟุตบอลบางคนก็ทำเป็นการส่วนตัวด้วยนะฮะ
เออใช่ พวกเปิดคลินิกฟุตบอลใช่ไหม
ใช่
สอนบอลให้เด็ก
นี่ฮะ น่ารักมากนะฮะเอาละวันนี้เราก็เลยติดแท็กลิเวอร์พูลนะฮะ
ๆครับ
จะลงแข่งขันกันวันอาทิตย์นี้นะครับ28 กรกฎาคมใครที่ยังไม่มีบัตรนั้นไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่า
ใช่ฮะ ไม่น่าจะมีนะบัตรหายากมาก
งั้นขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
บัตรหายากมากนะ เข้าใจว่าตอนนี้เต็มหมดแล้วอ่ะ จะให้ราคาแพงๆก็คงจะไม่มีใครขาย
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อะไร
ทำไมอะ
ใครมีข้อมูลว่าบัตรยังมีอยู่ไหมอะไรยังไงลองก็แท็กเข้ามา
ผมว่าไม่มีแล้วล่ะ
ส่ง SMS เข้ามาอาจจะยังมี
มีที่ไหนอ่ะ
อาจจะแบบมีคนซื้อมาแบบซื
ซื้อมาเกิน้
อมาเกินหรือว่าซื้อมาแล้วแบบติดธุระวันอาทิตย์นี้
โอ้ยผมเห็น มีแต่คนเขาโพสต์ว่าใครมีบัตรลิเวอร์พูลบ้าง ขอซื้อต่อ
อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
เออ
เป็นไม่แน่หรอกเพราะว่า วันอาทิตย์นี้มันจะมีคอนเสิร์ตมือขวาอะไรด้วยนะ
แล้วมัน
แล้ว
แล้วยังไง
ก็มีคนอาจจะแบบไปซื้อไงไปซื้อลิเวอร์พูลก่อนซื้อมา5ใบ
แล้วแย่ง
เออ
ซื้อมา5ใบจะไปดูทั้งครอบครัวเลยปรากฏว่ามีคอนเสิร์ตมือขวาอุ้ยโอ้โหต้องขายบัตรลิเวอร์พูลแล้ว
มันเกี่ยวกันเหรอทำไมไม่สมมติเลือกตั้งกัมพูชาซะเลยอ่ะ28เหมือนกันเนี่ย
อ๋อเหรอ
วันอาทิตย์นี้เหมือนกัน
อาจจะแบบอาจจะอยู่บ้านก็ได้ติดตามผลการเลือกตั้ง
ที่กัมพูชา
กัมพูชาไม่สะดวกไปอาจจะอยู่ดูช่อง3ไง
ช่องสามเขาถ่ายทอด
ใช่ถ่ายทอดด้วยนะฮะ
ครับ
นี่นะครับก็ บัตรราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยนะ
เออใช่
ผมไม่รู้ไม่แปลกเพราะผมไม่ได้
500ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบรรจง
เฮ้ย บ้า
เฮ้ย
แหม500 อาจจะมี
บัตรหลายพัน มีหรือเปล่าไม่รู้
อาจ
บัตรราคาเท่าไหร่
เหรอ
เออ
มีอาจจะแบบมี
500นี่ก็แพงนะ
500 นี่แพงเหรอ
ไม่
อืม
ใช่ไหมสำหรับดูบอลอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ไม่หมายถึงว่าดูบอลการถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ย500ก็ยังแพงเพราะมันมีถ่ายทอดสดไง
อ๋อ บรรจงอยู่บ้านเถอะ
ครับ
ไปว่าครับเดี๋ยวกลับ